โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม KAPO Channel ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นปืนเดียวทั้งเกมอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาดูว่าคลิปนี้เราจะได้เป็นปืนอะไร และเราจะได้กี่ kill เราจะได้ที่หนึ่งไหมก็ต้องมารอลุ้นนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ let's go โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะโดดไหน let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็โดดมาที่โรงมวยนะ เหมือนจะมีตัวด้วย ดูดิ ข้างๆผมเนี่ย น่าจะเป็นตัวเป็นเลย ลงมาขอให้ได้ปืนดีๆอุ้ยแล้วเป็นปืนอะไรเนี่ย แม็กซิบว่ะ ยังไม่เคยได้แม็กซิบเว้ย มา ลองสักตั้งมา แม็กซิบเว้ย เอาว่ะ แม็กซิบว่ะ แม็กซิบว่ะเฮีย มาเหอะมา โลหนึ่งโลหนึ่ง อันนี้มันเป็นงานนะอันนี้มันเป็นงานนะ ไม่ยอมนะ นี่มันเป็นงานจัดเลย ตามล่าหามันแป๊บ ผมไม่ติดกับระเบิดด้วย เล่นดิ ล่วง ทำศพเลยแล้วกัน ชิวๆวะ เดี๋ยวถ้ามันโดดลงมาอีกผมก็เซ็ตหยอกมันอีกอะ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ช้อนแกงผมปะเนี่ย โอ้ย ไอ้วอไว ฮะ เล่นโปรปะวะเนี่ย ตอนนี้เราก็จัดไปสามอีลิมแล้ว เหลือไม่กี่ตัวแล้วเนี่ย ตายง่ายจัง ชิวๆอะ ชิวเกินทางนั้นนะชิวเกิน ผมเจอตัวละ ตัวเป็นด้วยตัวเนี้ย ขออนุญาตชนเลยแล้วกัน ตัวนี้นี่ว่าที่ผมยิงไปไปต้นเกมอะ ล่วงล่วง ขอซ้ำศพอะ อินเกม อินเกม เฮ้ย หัวโผล่ หัวโผล่นะเฮีย หัวแลบนะ หัวแลบนะ ล่วง ราชาเว้ย ไปต่อ มันเอาวะ อุ้ยเหี้ย ไว้ก่อนเลยมันเอาจริงว่ะ มาดิ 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 เรียบร้อย เหลือไม่กี่ตัวเท่านั้น อันนี้มันเอาว่ะ มันเล่นของสูงเลยเหรอ มันเอาเลยอะ ล่วง ซ้ำศพเลย เกม โอ้ย หัวแตก หัวแตกฮะ เจอแล้ว เจอแล้ว ไปตาดันเลย ไม่ได้ดึง ตึงออโต้ ระเบิดเริ่มมาวาจาเริ่มมี ไอ้บอกไป ล่วง หมดตี้ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ MAC สิบ ทั้งเกมนะครับ ก็ชิวๆครับ ตบพวกไก่อะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกด